สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน เมื่อปี พ.ศ. 2541 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้เห็นถึงความสำคัญต่อการศึกษาทุกระดับ ประจวบกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มีความต้องการทดลองฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ตลอดจนสาธิตรูปแบบการเรียนการสอนให้เป็นไปด้วยความสะดวก ดังนั้น อาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงได้ขอจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขึ้น ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2541 ผู้ช่วยศาสตราจารย์วยุภา สุขอู๊ด และผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิต ประสมปลื้ม ขณะนั้นดำรงตำแหน่งคณบดีคณะครุศาสตร์ สถาบันราชภัฏอุบลราชธานีได้ริเริ่มโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้น จนกระทั่งเดือนมิถุนา พ.ศ. 2542 คณะครุศาสตร์ได้จัดการศึกษาต่อเนื่องจากระดับปฐมวัย ตามความต้องการของผู้ปกครองและบุคลากร ภายในสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ปี พ.ศ. 2553 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อารี หลวงนา ซึ่งดำรงตำแหน่งคณบดีคณะครุศาสตร์ในขณะนั้น ได้ศึกษาดูงานโรงเรียนสาธิตหลายแห่ง เพื่อปรึกษาหารือร่วมกับผู้ปกครองและคณาจารย์คณะครุศาสตร์ รวมทั้งสำรวจความต้องการในการเปิดโรงเรียนในระดับประถมศึกษา ปี พ.ศ. 2555 ได้เปลี่ยนชื่อจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และประกาศจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ.
2556 ต่อมา พ.ศ. 2556 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีโครงการจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จึงได้ยกระดับเป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดชั้นการเรียนระดับประถมศึกษา เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2556 ต่อมาปี พ.ศ. 2560 รองศาสตราจารย์ ดร.จินวัฒน์ ปะโคทัง ดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้เปิดชั้นการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษา ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียน ข้อมูลนักเรียน โครงสร้างการบริหารงาน แผนผังของโรงเรียน ระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน ชุมชนบ้านท่าวังหิน สถานที่ตั้งถนนนิคมสายกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
สถานที่สำคัญ คือ วัดท่าวังหิน ซึ่งเป็นวัดราษฎร์ที่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย และภายในวัดก็มีโบราณสถานที่สำคัญ ได้แก่ อุโบสถ วิหารหลวงพ่อหิน เจดีย์พระธาตุพนมจำลอง และโบราณวัตถุที่สำคัญ ได้แก่ คัมภีร์ใบลาน หลวงพ่อหินสามองค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่มีศิลปะคล้ายแบบสุโขทัย เชียงแสน และอู่ทอง บุคคลสำคัญในชุมชน คุณบานเย็น รากแก่น เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปี พ.ศ. 2566 เป็นนักร้องลูกทุ่งสไตล์อีสานแนวหมอลำ ได้รับสมญานามว่า ราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในและต่างประเทศ มีชื่อเดิมว่า นิตยา รากแก่น เกิดวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2495 จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านท่าวังหิน วัฒนธรรมประเพณี เนื่องจากชุมชนติดกับลำน้ำมูล จึงมีประเพณีประจำปีที่สำคัญคือ ประเพณีลอยกระทงที่ลำน้ำมูลน้อย ด้วยความเชื่อว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคา และเป็นการลอยพัดพาสิ่งชั่วร้ายออกไป นอกจากนี้ยังมีประเพณีสงกรานต์ บุญมหาชาติ และอื่นๆ อีกที่ชาวบ้านจะร่วมกันทุกๆ ปี ผลิตภัณฑ์ในชุมชน ชาวบ้านท่าวังหินส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย ภายในชุมชนมีร้านค้า ร้านอาหารมากมาย และยังมีตลาดท่าวังเย็นอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ในชุมชนท่าวังหิน คือ หมูยอ ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว และข้าวเกรียบปากหม้อ
แผนผังของชุมชนโดยรอบโรงเรียน